การเข้าสู่การต่อรองที่แพ้ไม่ได้ ไม่ใช่แค่การมีข้อมูลที่แน่น แต่คือการเข้าใจและใช้จิตวิทยาเพื่อควบคุมเกม นี่คือ 10 จิตวิทยาการต่อรอง พร้อมสิ่งที่ต้องพูดและทำรวมถึงเรื่องเล่าที่จะทำให้เห็นภาพชัดเจนครับ 10 จิตวิทยาต่อรองสำหรับสนามที่แพ้ไม่ได้ 1. หลักการทอดสมอ The Anchor Effect มนุษย์มักจะยึดติดกับข้อมูลแรกที่ได้รับ แล้วใช้เป็นจุดอ้างอิงในการตัดสินใจเรื่องอื่น ๆ ต่อมา ต้องทำอะไร เป็นคนแรกที่เสนอตัวเลขหรือเงื่อนไขเสมอ การทอดสมอราคาสูง ถ้าคุณเป็นผู้ขายหรือต่ำถ้าคุณเป็นผู้ซื้อ จะดึงให้การเจรจาทั้งหมด วนเวียนอยู่รอบ ๆ ตัวเลขของคุณ ต้องพูดอะไร ในฐานะผู้ขาย จากมูลค่าและประโยชน์ที่ท่านจะได้รับ เรามองว่าราคาที่เหมาะสมคือ 1 ล้านบาทครับ ในฐานะผู้ซื้อ จากงบประมาณและราคาตลาดที่เราสำรวจมา เราเริ่มต้นที่ 500,000 บาทครับ 2. หลักการกลัวความสูญเสีย loss aversion คนเราเจ็บปวดจากการสูญเสีย มากกว่ามีความสุขจากการได้รับในปริมาณที่เท่ากัน ต้องทำอะไร เปลี่ยนมุมมองการนำเสนอ จากสิ่งที่เขาจะได้ ไปเป็นสิ่งที่เขาจะเสีย หากดีลนี้ไม่สำเร็จ ต้องพูดอะไร ผมเข้าใจว่าข้อเสนอของเราอาจจะสูง แต่หากท่านไม่ตัดสินใจตอนนี้ ท่านอาจจะพลาดโอกาสที่จะได้เทคโนโลยีนี้ไปก่อนคู่แข่งนะครับ ถ้าเราตกลงกันไม่ได้ บริษัทอาจต้องเสียค่าใช้จ่ายแฝง ในการแก้ปัญหาเดิมๆต่อไปอีกอย่างน้อย 6 เดือน 3. BATNA ทางหนีทีไลที่ดีที่สุด Best alternative to a negotiated agreement อำนาจต่อรองที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความแข็งกร้าว แต่อยู่ที่การมีทางเลือกที่ดีรออยู่หากการเจรจาล้มเหลว ต้องทำอะไร ก่อนเข้าห้องเจรจา ให้หาทางเลือกสำรองไว้เสมอ เช่น มีซัพพลายเออร์เจ้าอื่นรออยู่ มีข้อเสนองานอีกที่รออยู่ คุณจะสงบและกล้าหาญขึ้นมากครับ ต้องพูดอะไร พูดอย่างสุภาพและเป็นนัย เราอยากร่วมงานกับคุณเป็นอันดับแรก แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรากำลังพิจารณาข้อเสนอจากอีก2-3ที่ควบคู่กันไปครับ เพื่อให้การตัดสินใจรอบคอบที่สุด เราคงต้องขอเวลาเปรียบเทียบกับทางเลือกอื่นที่เรามีอยู่ครับ 4. พลังแห่งความเงียบ The power of silence ความเงียบสร้างความอึดอัดและแรงกดดัน คนส่วนใหญ่มักจะทนไม่ไหว และยอมเป็นฝ่ายพูดก่อนเพื่อทำลายความเงียบนั้น ซึ่งมักจะมาพร้อมกับการให้ข้อมูล หรือการยอมเพิ่มเติม ต้องทำอะไร หลังจากที่คุณยื่นข้อเสนอที่หนักแน่น หรือตอบคำถามสำคัญไปแล้ว ให้นิ่งและเงียบ สบตาอย่างใจเย็น รอให้อีกฝ่ายเป็นคนพูดต่อ ต้องพูดอะไร ไม่ต้องพูดอะไรเลย แค่มองอย่างคาดหวังและรอ 5. หลักการต่างตอบแทน reciprocity เมื่อมีคนให้บางอย่างกับเรา เราจะรู้สึกติดหนี้บุญคุณ และอยากจะตอบแทนกลับไป ต้องทำอะไร เตรียมของแถมหรือเงื่อนไขเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณยอมให้ได้อยู่แล้ว เมื่อถึงจังหวะที่เหมาะสม ให้ยอมในเรื่องนั้นก่อน เพื่อร้องขอในสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ ต้องพูดอะไร โอเคครับ เพื่อให้เราเดินหน้ากันต่อได้ ในเรื่องเงื่อนไขการชำระเงิน เรายอมยืดหยุ่นให้ได้ แต่ในส่วนของราคา เรายังขอยืนยันตามเดิมนะครับ คุณยอมเรื่องเล็กเพื่อรักษาราคาซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ 6. การตีกรอบ framing วิธีคุณนำเสนอข้อมูล มีผลต่อการตัดสินใจของผู้รับสารอย่างมหาศาล ต้องทำอะไร ตีกรอบข้อเสนอของคุณให้เป็นเรื่องบวก เป็นการลงทุน เป็นการแก้ปัญหา ไม่ใช่เป็นต้นทุนหรือเรื่องน่าปวดหัว ต้องพูดอะไร แทนที่จะพูดว่า ค่าบริการรายปีคือ 300,000 บาท ให้พูดว่า ด้วยการลงทุนเพียงวันละไม่ถึง 1,000 บาท ท่านจะสามารถประหยัดเวลาทำงานของพนักงานได้ถึง 20%นี่ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่คือการลงทุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในระยะยาว 7. การสร้างความสัมพันธ์และความชอบพอ rapport and liking คนเรามีแนวโน้มที่จะตกลงกับคนที่เรารู้สึกชอบพอ หรือไว้วางใจได้ง่ายกว่า ต้องทำอะไร หาสิ่งที่สนใจร่วมกัน small talk ชมเชยอย่างจริงใจ ใช้ชื่อของเขาบ่อยๆ แสดงความเข้าใจและรับฟังอย่างตั้งใจ ต้องพูดอะไร ผมเข้าใจมุมมองของคุณกวินเป็นอย่างดีเลยครับในประเด็นนี้ ก่อนจะเริ่ม ผมเห็นรูปกอล์ฟบนโต๊ะทำงาน คุณกวินชอบเล่นกอล์ฟเหรอครับ 8. หลักการของหายาก scarcity อะไรก็ตามที่มีจำกัด ไม่ว่าจะเป็นเวลา จำนวน หรือโอกาสจะดูมีค่าขึ้นมาทันที ต้องทำอะไร สร้างเงื่อนไขของความจำกัดขึ้นมา อย่างมีเหตุผลและจริงใจ ต้องพูดอะไร ข้อเสนอราคานี้เป็นราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจภายในไตรมาสนี้เท่านั้นครับ สินค้าล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายที่ผลิตด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมตัวนี้แล้วครับ 9. การควบคุมอารมณ์ emotional control คนที่นิ่งและควบคุมอารมณ์ได้ดีที่สุด คือคนที่มีอำนาจมากที่สุดในห้องเจรจา อย่าให้อีกฝ่ายยั่วยุ หรือทำให้คุณหลุดจากเกมได้ ต้องทำอะไร หายใจลึกๆ หากรู้สึกโกรธหรือกดดัน ให้ขอพักเบรก อย่าตัดสินใจตอนที่อารมณ์ไม่นิ่งเด็ดขาด ต้องพูดอะไร ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ผมขอเวลาพักสัก10 นาที เพื่อหารือกับทีมก่อนได้ไหมครับ เมื่ออีกฝ่ายใช้อารมณ์ ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้สำคัญกับคุณมาก เราค่อยๆคคุยกันนะครับ 10. หลักฐานทางสังคม social proof คนเรามักจะคล้อยตามการกระทำหรือความคิดของคนส่วนใหญ่ เพราะรู้สึกว่ามันปลอดภัยและถูกต้อง ต้องทำอะไร เตรียมข้อมูลอ้างอิงว่าลูกค้ารายอื่น หรือบริษัทในอุตสาหกรรมเดียวกัน ตัดสินใจอย่างไร ต้องพูดอะไร บริษัทชั้นนำในธุรกิจเดียวกับท่าน อย่าง A B C ก็เลือกใช้โซลูชันนี้ของเราครับ โดยปกติแล้วแพ็กเกจที่ลูกค้านิยมเลือกมากที่สุดคือแพ็กเกจนี้ เพราะครอบคลุมและคุ้มค่าที่สุดครับ ตัวอย่างเรื่องเล่า ดีลที่พลิกเกมของคุณเมฆ สถานการณ์ คุณเมฆเป็นเจ้าของบริษัทซอฟต์แวร์ขนาดเล็กกำลังจะเข้าเจรจาขายระบบให้กับไททันกรุ๊ป บริษัทลูกค้าที่ใหญ่กว่าเขาหลายสิบเท่า ดีลนี้สำคัญมาก เพราะจะเป็นใบเบิกทางให้บริษัทของเขาเติบโตแบบก้าวกระโดด นี่คือดีลที่แพ้ไม่ได้ การเจรจา ทีมของไททันกรุ๊ปเปิดการเจรจาด้วยท่าทีที่เหนือกว่ามาก ไททัน ระบบของคุณน่าสนใจ แต่เรามีงบจำกัดมาก เราให้คุณได้ที่ 2 ล้านบาท ขาดตัว คุณเมฆใจหายวาบ เพราะต้นทุนและกำไรที่เขาคาดหวังคือ 5 ล้านบาท แต่เขาเตรียมตัวมาอย่างดี ไม่ตอบรับทันทีและใช้หลักการทอดสมอ Anchor Effect คุณเมฆยิ้มอย่างสุภาพ ขอบคุณสำหรับข้อเสนอครับ แต่จากฟังก์ชันทั้งหมดที่จะช่วยลดต้นทุนให้ไททันได้อย่างน้อยปีละ 10 ล้านบาท และการดูแลแบบพรีเมียมตลอด 3 ปี ตัวเลขที่เราตั้งไว้คือ 7 ล้านบาทครับ เขาโยนสมอที่ราคาสูงกว่าที่ต้องการจริง เพื่อดึงให้กรอบการเจรจาให้สูงขึ้น ใช้การตีกรอบและหลักฐานทางสังคม Framing and Social Proof ไททันหัวเราะ 7 ล้านเป็นไปไม่ได้ คุณเมฆพูดต่ออย่างใจเย็น ผมอยากให้มองว่านี่คือการลงทุน ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย จากเคสของบริษัท ABC คู่แข่งของไททัน เขาสามารถลดต้นทุนด้าน operation ไปได้ถึง 15%ในปีแรก ตัวเลข 7 ล้านจะคืนทุนให้ท่านได้ในเวลาไม่ถึง 1 ปีด้วยซ้ำ เขาตีกรอบใหม่ให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า และอ้างอิงคู่แข่งเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ใช้หลักการต่างตอบแทน reciprocity การเจรจาเริ่มตึงเครียด ไททันยืนยันที่ 3 ล้าน คุณเมฆนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า โอเคครับ เพื่อแสดงความจริงใจของเรา เราจะแถมโมดูลการวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูง มูลค่า 500,000 บาทให้ฟรี และยังคงยืนยันราคาที่ 6 ล้านบาทครับ เขายอมให้ในสิ่งที่เตรียมมาอยู่แล้ว เพื่อสร้างความรู้สึกว่าไททันได้รับและควรจะยอมขยับบ้าง ใช้ BATNA และการกลัวความสูญเสีย Loss aversion ไททันยังลังเล คุณเมฆจึงหยอดไพ่ใบสำคัญ ผมเข้าใจดีว่าเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่ แต่เนื่องจากตอนนี้มีบริษัทด้านโลจิสติกอีกแห่งหนึ่งกำลังเจรจากับเราอยู่เช่นกัน และเขาพร้อมจะเริ่มโปรเจกต์ทันที หากเราตกลงกันไม่ได้วันนี้ ผมเกรงว่าท่านอาจจะพลาดโอกาส ที่จะได้ใช้ระบบนี้เพื่อชิงความได้เปรียบในตลาดช่วงปลายปีนะครับ เขาบอกใบ้ถึงทางเลือกอื่น BATNA และกระตุ้นให้ไททันตัวที่จะเสียโอกาสทองไป พลังแห่งความเงียบ The power of silence หลังจากพูดประโยคสุดท้ายจบ คุณเมฆไม่พูดอะไรต่อ เขานั่งนิ่ง ๆ จิบน้ำ และสบตาผู้บริหารของไททันอย่างสุภาพ ความเงียบในห้องนานเกือบ1 นาที สร้างแรงกดดันมหาศาล ผลลัพธ์ ในที่สุด ผู้บริหารของไททันก็เป็นฝ่ายทำลายความเงียบ โอเค 5.5 ล้าน พร้อมโมดูลที่คุณว่ามา และเริ่มงานเดือนหน้า คุณเมฆยิ้มและยื่นมือไปจับ ตกลงครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานกัน คุณเมฆไม่ได้แค่ขายซอฟต์แวร์ แต่เขาใช้จิตวิทยาควบคุมทิศทางการเจรจาตั้งแต่ต้นจนจบ เขาเปลี่ยนจากผู้ที่เสียเปรียบ กลายเป็นผู้คุมเกม และปิดดีลที่แพ้ไม่ได้อย่างสง่างาม